สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แวะมาคุย ที่ที่เรามานั่งคุยกันเรื่องราวใกล้ตัว ที่บางทีก็ไม่เคยได้หยุดคิดถึง สำหรับใครที่ได้ฟังตอนก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันเรื่องต้นกำเนิดของแมวจร น่าจะเริ่มอินกับชีวิตของเจ้าเหมียวข้างทางกันแล้วเนาะ วันนี้ส้มเลยจะพาทุกคนไปต่อกับเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับแมวจร และเกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนเลยนั่นก็คือ โครงการ TNR หรือที่เรียกกันว่า ดัก ทำหมัน ปล่อยคืนนั่นเองค่ะ ถ้าพูดชื่อก็อาจจะดูจริงจังนิดนึงเนาะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นหนึ่งในทางออกที่ดีที่สุดสำหรับการดูแลแมวจร ให้พวกเขาอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างสันติ ถ้าพร้อมแล้วหยิบเครื่องดื่มที่ชอบขึ้นมาจิบ แล้วแวะมาคุยกันค่ะ ก่อนอื่นเลย TNR คืออะไร ส้มขออธิบายแบบง่ายๆเลยนะคะ TNR มาจากคำว่า Trap Neuter Return Trap เท่ากับดักจับแมวจร Neuter เท่ากับพาไปทำหมัน Return ก็คือปล่อยกลับไปที่เดิม ฟังแล้วอาจจะดูโหดใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโครงการที่อ่อนโยนมากๆสำหรับแมวจรค่ะ เพราะแมวจะไม่ถูกย้ายไปที่ใหม่ ไม่ถูกกักขัง แต่แค่ช่วยหยุดการขยายพันธุ์ ซึ่งเป็นต้นตอของปัญหาหลักเลย แล้วโครงการนี้เขาทำกันยังไง วันนี้เราไปแอบตามกลุ่มอาสาสมัคร TNR ในกรุงเทพมาค่ะ ส้มขอเล่าให้ฟังแบบเห็นภาพกันไปเลยนะ หนึ่ง ดักจับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความใจเย็นและเทคนิคสุดๆ อาสาสมัครจะต้องรู้ว่าแมวอยู่แถวไหน กินอะไรบ้าง เชื่องหรือไม่ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะเอากรงดักแบบปลอดภัยมาวาง โดยใส่อาหารล่อไว้ข้างใน แต่บางตัวเนี่ยฉลาดมากนะคะ ดมแล้วเดินหนีเลยก็มี บางตัวเดินเข้าไปกินเลยแบบไม่สนใจอะไรเลยก็มีเหมือนกัน อาสาสมัครหลายคนเนี่ยต้องไปนั่งดักเป็นชั่วโมงชั่วโมงจนกว่าจะได้แต่ละตัว แล้วพอจับได้ก็จะเอาไปพักในที่เงียบๆเพื่อเตรียมทำหมันในวันรุ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่สอง ทำหมันค่ะ ขั้นตอนนี้แน่นอนว่าต้องทำโดยสัตวแพทย์เท่านั้น แมวจะถูกตรวจร่างกายก่อน แล้วให้ยาสลบเพื่อทำหมันอย่างปลอดภัย บางคลินิกเนี่ยมีวันทำหมันแมวจรฟรี หรือบางพื้นที่ก็มีกลุ่มอาสาที่รวบรวมทุนมาจ่ายค่าทำหมันเอง หลังจากผ่าตัดเสร็จ แมวก็จะต้องพักฟื้นในกรงอีก หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อให้แผลแห้งไม่มีการติดเชื้อ ช่วงนี้ต้องให้อาหารดีๆ เงียบๆ ไม่ให้เขาเครียด หลายคนใช้เวลาเฝ้าดูแมวอย่างใกล้ชิดเหมือนดูแลลูกเลยล่ะค่ะ และขั้นตอนสุดท้าย ปล่อยคืนค่ะ พอแมวเริ่มฟื้นตัวดีแล้ว ก็จะพาพวกเขากลับไปปล่อยที่เดิม เพราะแมวจำที่อยู่ของตัวเองได้แม่นมาก ถ้าเอาไปปล่อยที่อื่นเนี่ย อาจจะหาทางกลับบ้านไม่ได้และเครียดมากๆด้วย แต่สำคัญมากนะคะ แมวที่ผ่านการทำหมันมาแล้วเนี่ย มักจะตัดปลายหูข้างหนึ่งเล็กน้อย เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าตัวนี้ทำหมันแล้วนะ จะได้ไม่ต้องจับซ้ำค่ะ แล้วทำไมต้องเป็น TNR ส้มขอเล่าด้วยคำถามง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ คุณเคยเห็นแมวจรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมคะ หรือเคยได้ยินเพื่อนบ้านบ่นว่า แมวมากัดกันเสียงดัง หรือขี้ตามหน้าบ้านเหม็นมาก หรือคลอดลูกเต็มโรงรถ ปัญหาเหล่านี้ล้วนมาจากจำนวนแมวที่เพิ่มขึ้นโดยควบคุมไม่ได้ ยิ่งเยอะก็ยิ่งแย่งอาหารกัน ยิ่งเครียดยิ่งเสียงดัง ยิ่งทำให้คนในชุมชนไม่พอใจ การทำ TNR เนี่ยจะช่วยให้จำนวนแมวจรค่อยๆลดลง ลดพฤติกรรมผสมพันธุ์ กัดกัน ร้องเสียงดัง แมวก็จะสุขภาพดีขึ้น ไม่มีลูก ไม่มีปัญหา ทีนี้คนในชุมชนเนี่ยก็จะอยู่ร่วมกับแมวได้อย่างง่ายขึ้น ตอนที่ส้มไปคุยกับพี่อาสาคนหนึ่งเนี่ย เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเริ่มทำใหม่ๆ แถวบ้านมีแมวประมาณ สี่สิบ ตัว แต่หลังจากที่ทำ TNR มา สาม ปี ตอนนี้เหลือประมาณ สิบห้า ตัว ทุกตัวสุขภาพดี มีคนให้อาหาร และไม่มีปัญหาข้างบ้านอีกเลย พี่เขาบอกกับส้มว่า มันเหนื่อยนะ แต่มันคุ้มมาก เพราะแมวมันไม่ใช่ตัวปัญหา ปัญหาคือคนไม่จัดการให้มันเป็นระบบ ฟังแล้วส้มนี่เงียบเลยค่ะ จริงมาก แล้วถ้าเราอยากช่วยต้องทำยังไง ไม่ต้องถึงกับจับแมวเองก็ได้นะคะ แต่เราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ TNR ได้หลายแบบเลย หนึ่ง ช่วยสังเกตแมวจรในพื้นที่ว่าตัวไหนยังไม่ทำหมัน แล้วแจ้งกลุ่มอาสา สอง ร่วมสมทบทุนกับกลุ่มทำหมัน เช่น มูลนิธิรักแมว Cat Republic TNR Now สาม ช่วยแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆรู้ว่า TNR คืออะไร สี่ หรือถ้ามีเวลาจริงๆ ลองไปอาสาในคลินิก TNR ก็ได้ค่ะ ได้ฝึกใจเย็น ได้รู้จักแมวเยอะขึ้นด้วย ท้ายที่สุดแล้ว แมวจรไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะ พวกเขาแค่เกิดมาในที่ที่ไม่มีใครรอรับ แต่ถ้าพวกเรายื่นมือไปช่วยคนละนิดคนละหน่อย โลกของพวกเขาจะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยค่ะ วันนี้ส้มดีใจมากๆที่ได้แวะมาคุยเรื่องสำคัญแบบนี้กับทุกคน หวังว่าหลายคนจะได้ไอเดีย ได้แรงบันดาลใจ หรือแค่เริ่มเข้าใจว่าทำไมแมวจรถึงเยอะ และเราจะช่วยได้ยังไง ไว้ตอนหน้าจะพาไปคุยเรื่องอะไร ขออุบไว้ก่อน แต่บอกได้เลยว่าน่ารักเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่แวะมาคุยด้วยกันนะคะ อย่าลืมเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนฟังด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ